สวัสดีค่ะหมอเหมี่ยวนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าจะดูแลฟันแปรงฟันให้ลูกกันอย่างไร วันนี้เรามาดูกันนะคะ ลูกน้อยนะคะควรจะดูแลฟันตั้งแต่ฟันยังไม่ขึ้นเลยนะคะปกติฟันน้ำนมของเราเนี่ยมีประมาณ20 ซี่นะคะฟันแท้มี32ซี่และฟันน้ำนมต่างจากฟันแท้ยังไงนะคะฟันน้ำนมเนี่ยซี่เล็กขาวกว่านะคะเล็กกว่าขาวกว่านะคะปริมาณฟันน้อยกว่าแต่ฟันน้ำนมเนี่ยจะผุได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันจะเปราะบางเนื้อบางกว่านะคะเพราะฉะนั้นเวลาผุเนี่ยมันจะผุถึงโพรงประสาทฟันรากฟันได้เลยนะคะ ส่วนฟันแท้เนี่ยมันจะซี่ใหญ่กว่าอาจจะขาวเหลืองนะคะแล้วก็ปริมาณฟันเนี่ยก็จะเยอะนะคะ32ซี่เนาะ เรามาดูที่ฟันน้ำนมนะคะเราจะดูแลฟันน้ำนมของเรายังไงนะคะฟันน้ำนมเนี่ยเริ่มขึ้นครั้งแรกนะคะฟันซี่แรกส่วนใหญ่ของเด็กๆเนี่ยจะขึ้นที่อายุประมาณ6เดือนนะคะ2ซี่ล่างขึ้นก่อนนะคะหรือบางคนอาจจะขึ้นตั้งแต่อายุ4เดือนก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะขึ้นที่อายุช่วง 7-8 เดือนก็ได้นะคะ แต่ถ้าฟันน้ำนมเนี่ย ขึ้น1ขวบครึ่งลูกฟันยังไม่ขึ้นเลยอันนี้ถือว่าผิดปกตินะคะถ้า1ขวบครึ่งฟันยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยแนะนำว่าพาไปพบทันตแพทย์แล้วก็คุณหมอฟันเด็กนะคะ เนื่องจากว่าคุณหมอฟันเด็กแล้วก็คุณหมอเด็กนะคะเนื่องจากว่าอะไรคะอาจจะเจอว่าอาจจะเป็นพันธุกรรมกรรมพันธุ์ได้นะคะอาจจะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยฟันขึ้นช้าได้นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เคยมีประวัติว่าฟันขึ้นช้าลูกก็อาจจะฟันขึ้นช้าได้นะคะ2นะคะก็อาจจะเป็นจากโรคประจำตัวโรคทางพันธุกรรมต่างๆเช่นดาวน์ซินโดรมพัฒนาการช้านะคะหรือว่าจะเป็นเด็กที่น้ำหนักตัวน้อยหรือว่าคลอดก่อนกำหนดนะคะนี่ก็คือ ฟันก็ขึ้นช้าได้นะคะควรจะพาไปตรวจทั้งคุณหมอเด็กและก็ทันตแพทย์เลยนะคะควรจะพาลูกไปหาคุณหมอฟันเด็กเมื่อไหร่นะคะจริงๆพาไปได้ตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็เพื่ออะไรคะเพื่อให้เด็กคุ้นเคยกับคุณหมอฟัน เพื่อจะได้ไปตรวจสุขภาพฟันคุณหมอจะได้แนะนำวิธีแปรงฟันนะคะสามารถพาไปได้เลยนะคะฟันกรามของลูกฟันน้ำนมเนี่ยขึ้นที่อายุประมาณ2ขวบนะคะ ขึ้นที่2ขวบแล้วก็อยู่กับเราจนถึงประมาณ 10-12 ขวบเพราะฉะนั้นฟันน้ำนมเนี่ยสำคัญมากนะคะฟันน้ำนมสำคัญมากอยู่กับเรา 10-12 ปีได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ใครบอกว่าฟันไม่จำเป็นฟันน้ำนมไม่จำเป็นไม่ใช่นะคะถ้าฟันน้ำนมผุเนี่ยคุณหมอบางทีพาไปเจอคุณหมอฟันเด็กเนี่ยคุณหมอก็จะอุดให้ก่อนนะคะแต่ถ้าฟันผุมากทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านบนโอ้ผุทุกทิศทางนะคะอันนั้นต้องครอบฟันนะคะ ก็จะเห็นฟันสีเงินที่เด็กๆครอบกันมีการฉีดยาชาด้วยลูกก็จะเจ็บมากถ้าผุหลายซี่นะคะจะเจอในเด็กที่ไม่เลิกขวดนมหลับคาขวดนมนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอสอนไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะว่าควรจะเลิกขวดนมก่อนขวบครึ่งอย่างน้อยก่อน2ขวบไม่หลับคาขวดนมเลิกนมมื้อดึกอย่างน้อยประมาณ9เดือนถึง1ขวบขึ้นไปก็เลิกนมมื้อดึกได้ไม่หลับคาจุกนมไม่หลับคาเต้านะคะเพราะว่าจะเสี่ยงต่อฟันผุได้เนาะ ทั้งหมดเราก็ต้องดูแลรักษาฟันให้ดีนะคะ มาดูกันเลยเนาะ ถ้าบางคนผุน้อยๆอุดฟันครอบฟันแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าบางคนผุถึงรากฟันก็ต้องทำการรักษารากฟันแล้วก็เคลือบฟันด้วยนะคะแล้วฟันที่ครอบฟันต้องเข้าฟันด้วยพอฟันที่ครอบเนี่ยมันก็จะหลุดไปตามกาลเวลาของฟันน้ำนมนะคะ มาดูวิธีการแปรงฟันว่าเราจะเริ่มใช้คำถามก็คือ ที่ถามกันเข้ามาว่ายาสีฟันจะเริ่มใช้ที่อายุเท่าไหร่นะคะยาสีฟันที่แนะนำในเด็กนะคะเริ่มใช้ตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นเลยนะคะควรจะมีปริมาณฟลูออไรด์ประมาณ 1000 ppm นะคะปริมาณยาสีฟันที่ใช้เนี่ยตามช่วงอายุนะคะอันนี้คุณหมอเอามาให้เป็นแบบอย่างไม่ได้เป็นการโปรโมทสินค้าอะไรนะคะยาแปรงสีฟันควรจะเลือกที่ ด้ามตรงนะคะขนแปรงนุ่มเหมาะตามช่วงอายุนะคะเขาจะมีช่วงอายุเช่น5เดือนขึ้นไปถึง1ขวบ1ขวบขึ้นไปถึง3ขวบ3ขวบถึง5ขวบเราก็เลือกตามที่ช่วงอายุของลูกด้ามตรงนะคะแปรงง่ายเนาะ ลืมบอกไปค่ะว่า ถ้าตั้งแต่ฟันยังไม่ขึ้นนะคะการดูแลรักษาฟันคืออาจจะเป็นผ้าอ้อมชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วหรือว่าเป็นผ้าก๊อซก็ได้นะคะ ควรจะเช็ดเหงือกสันเหงือกนะคะเพดานกระพุ้งแก้มและก็ลิ้นนะคะช่วงที่ฟันยังไม่ขึ้นได้เลยนะคะแต่ถ้าฟันขึ้นแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟันเช็ดได้เลยตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นนะคะปริมาณยาสีฟันก็คือ ถ้าเป็น เด็กตั้งแต่ฟันซี่แรกถึงก่อน3ขวบนะคะเราก็จะใช้ยาสีฟันนะคะบีบลงไปนะคะ แค่พอติดแปรงพอนะคะพอแตะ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 พอเปียก พอเปียกขนแปรงพอนะคะอันนี้ใช้ได้เลยนะคะถ้าเด็กกลืนก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะคะเพราะปริมาณน้อยมากแค่พอแตะขนแปรงอย่างนี้นะคะไม่ต้องเป็นก้อนนะคะ ถ้าช่วงอายุ3ขวบถึง6ขวบนะคะปริมาณยาสีฟันที่ใช้คือตามขนาด ตามขวางของด้ามแปรงนะคะหรือประมาณเม็ดข้าวโพดได้ เม็ดถั่วเขียวถึงเม็ดข้าวโพดนะคะ ประมาณนี้ โอเค ให้เป็นก้อนตาม นี้นะคะ 3-6 ขวบนะคะ ก็จะเป็นก้อนตามขนาดความกว้างของแปรงนะคะ อันนี้นะคะ คุณหมอทำให้ดูเนาะ ประมาณเม็ดถั่วเขียวถึงเม็ดข้าวโพดนะคะ ตามความกว้างของแปรงนะคะ เป็นก้อนเท่านี้ แต่ถ้าประมาณอายุมากกว่า 6 ขวบนะคะ หรือว่า 6 ขวบขึ้นไป เราก็สามารถบีบยาสีฟันได้ตามความยาวของแปรงได้เลย นี่นะคะ เราสามารถบีบยาสีฟันตามความยาวของแปรงได้เลย อันนี้คือ 6 ขวบขึ้นไปนะคะ มากกว่า 6 ขวบเนาะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาสาธิตวิธีแปรงฟันกัน ช่วงอายุตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นจนถึงอายุ 6-7 ขวบนะคะ เราสามารถแปรงฟันลูกในท่านอนได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้มองเห็นได้ทั่วถึงนะคะ เวลาแปรงฟันลูกท่านอนคือศีรษะอยู่ที่ตัวเราขาชี้ออกไปนอกตัวเราใช่ไหมคะ คุณแม่ให้ลูกนอนที่บริเวณตักคุณแม่นะคะ แล้วบริเวณขาข้างนึงอาจจะทำการล็อกตัวลูกไว้ได้นะคะ อันนี้เรียกว่าแปรงฟันท่านอน ส่วนอีกนิ้วหนึ่งนะคะ เราก็ใช้ผ้าก๊อซนะคะ ผ้าก๊อซชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ ทำการ เช็ดในขณะที่แปรงฟันเสร็จแล้วก็เช็ดไปด้วยนะคะ อันนี้ท่านอนเนาะ ขออนุญาตใช้โมเดลนะคะ ท่านอนศีรษะอยู่ที่เราขาออกนอกตัวคุณแม่นะคะ แล้วก็ขาคุณแม่สามารถล็อกลูกได้ หรือถ้าเด็กเล็กๆก็ใช้ผ้าห่อตัวได้นะคะ แล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งก็พันผ้าก๊อซชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว แล้วก็เช็ดตามได้ เวลาแปรงฟันนะคะ ในช่วง 6-7 ขวบปีแรก แนะนำแปรงแนวขวางนะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาแปรงเบาๆนะคะ ประมาณ 10 ครั้งนะคะ ขออนุญาตใช้เป็นโมเดล จระเข้นิดนึงนะคะ โมเดลจระเข้นิดนึงนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะแปรงฟันให้ลูกนะคะ ปริมาณยาสีฟันที่บอกไปแล้วนะคะ แปรงฟันแนวขวางนะคะ อันนี้นะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ ประมาณนับ1ถึง10 เบาๆนิดนึงนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ด้านนอก แปรงด้านในด้วยนะคะ 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เบาๆ ซ้ายขวา แปรงเสร็จนะคะ เราก็ทำการเช็ดออกได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วเช็ดตามได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่า แปรงด้านบนซ้าย ด้านบนขวา ด้านล่างซ้าย ด้านล่างขวา เราจะได้ไม่ลืมนะคะ สำคัญคือแปรงลิ้นด้วยนะ แปรงลิ้นให้สะอาดด้วยนะคะ แปรงลิ้นด้วย แปรงลิ้นให้ลูกด้วยนะคะ แล้วก็เช็ดบริเวณลิ้นกับพุงแก้มเพดานด้วยนะคะ ปริมาณยาสีฟันแล้วก็ด้ามแปรงที่ใช้ตามช่วงอายุเนี่ยก็จะไม่ได้อันตรายต่อลูกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกๆของเราดูแลฟันกันให้ดีตั้งแต่ฟันน้ำนมเลยนะคะ สิ่งปัจจัยที่ทำให้ฟันผุที่ถามกันเข้ามามากก็คือ 1. ขนมหวานน้ำตาลเชื้อแบคทีเรียนะคะ ทั้งการหลับคาขวดนมยังไม่เลิกนมมื้อดึกทำให้ฟันผุได้ ไม่ควรมีขนมมากในบ้านนะคะ โดยเฉพาะช็อกโกแลตลูกอมอมยิ้ม เพราะจะทำให้ลูกฟันผุได้นะคะ ควรพาไปพบคุณหมอตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นนะคะ แปรงฟันวันละ2ครั้งอย่างน้อยเช้าเย็นนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรปวดฟันอะไรก็พาไปพบคุณหมอฟันได้นะคะ ไว้เจอกันนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง Baby Matter by หมอเหมี่ยวเพจ Baby Matter by หมอเหมี่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ